สวัสดีนะครับพบกับช่อง น้องแตงโมขี้ดื้อนะครับแม่ๆครับ นี่นะพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่ครับ เสร็จ
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ ภารกิจครั้งนี้นะครับ
มัน
แม่นมากเลยนะครับแม่นมาก
นะคัน ดูเจ้าของซีดอยทำไมนั่งดูแบบนั้น
แม่นมาก ช้างขึ้นครั้งเดียวครั้งเดียวได้เลยนะครับถือว่า เซียนเซียน คนลุ้นนี่ก็ลุ้นกันนะครับก็เกรงไปตามช้างนะครับ อาจจะจะเข้าหรือไม่เข้าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับเนี่ย ลุ้นมากๆเลยนะลุ้นมาก นี่ดอกที่เท่าไหร่แล้ว ดอกที่3แล้วนะครับ
ดอกที่3แล้ว
นี่เป็นของเรานะครับได้3ดอกแล้วนะครับ
3เจ๊ไพมาแย่งผู้บ่าวแตงโม
7 7 7 1 ดอก 7 7 หรือ 9 นะว่าเลย เมื่อวานนี้จำไม่ได้เลยทำยังไง
นี่ครับ เจ๊ไพเสร็จผู้บ่าวเป๊ปซี่แล้ว ผสมง่ายนะครับผสมง่ายกับน้องแตงโมอีกนะครับแม่ๆเจ๊ไพครับ นี่ครับขนาด คนเยอะๆช้างเยอะๆนะครับ นี่ครับคนเยอะนะครับยังขึ้นนะครับยังขึ้นอยู่นะพี่เป๊ปซี่นะครับ นี่ครับ น้องบัวงามพี่ขนุนพี่พลอยนะครับอยู่ข้างๆนะครับ ยังขึ้น
แล้วไอ้งวดนี้มีกำหนดว่าจะเอากี่ดอกดีครับ การ
น้าตัดบอกว่าจนเป๊ปซี่เบื่อครับ
เอาจนว่าเบื่อเลยใช่ไหม พอประมาณสัก
เกินไปเกินไปพี่เสีย
เอาเรื่อย
เอาไว้ให้แตงโมหน่อย
ๆเป๊ปซี่เบื่อเลยครับ ที่
น้าตัดบอกว่าเดี๋ยวเป๊ปซี่ก็เบื่อเร็ว
เป๊ปซี่
ไม่ใช่เอาให้แตงโมหน่อยสักครึ่งหนึ่งก็ได้
ขึ้นอยู่ ให้ ผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ทางช้างตัวเมียจะพอใจนะครับ ใช่ไหม
ถ้าพอใจก็ ปีหนึ่งแล้วเต็ม
โอ้ถ้าอยากคืออยากให้พอใจคือปีหนึ่งนะครับพันเรียกว่าประมาณ
<laughs> เอาจนคลอดเลยเบียงสัน
เอาคนมือออกเลย
ควานขัน
<laughs> เอา
ครับ
คิดหนักเลยนะครับ
พี่เสีย เอาฮอดมือคลอดเลย
ควานขันคิดหนักเลยเอาแต่จนถึงต้องคลอดเลยเนาะ เอาถึงคลอดเลยเนาะ
เอาถ้าปีหนึ่งยังไงก็พอเลย
บอกว่าผสมพันธุ์จะถึงวันคลอดเลย
<laughs>
ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ไม่มีก็ทำไม่มีก่อน
ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมไลน์สั้น
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ไหมต้องเราต้องสลับกันใช่ไหมอย่างนั้นน่ะ
นี่ครับ เอาดอกที่3แล้วนะครับแม่ เจ๊ไพมาแย่งซีนแตงโมไปนะครับแย่งผู้บ่าวแตงโม
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
เอ้ตัวที่สองใครเนาะตัวที่สอง
เอาเนาะ มันไม่ได้หรอกมันอยู่ด้วยกันเป็นปี2 ปีอ่ะ ไม่ทำอะไรให้เลยอันนี้แค่พี่เสียแค่เดินผ่านไปเดินผ่านมาได้เฉยเลย มันไม่ติด อยากทับเป๊ปซี่ อยากได้เป๊ปซี่อ่ะ ตัวเท่ากันเลยกับเป๊ปซี่
ร่วงนะ สวยความปลอดภัยนะเราไม่ได้ไป ถ้าเขาหันมาจะถูกตัว อะไรปลอดภัย ปรากฏว่าออกมาสวยนะ หัวใหญ่นะใหญ่ทั้งสอง
เป๊ปซี่ห่วงของกินอีก
ใหญ่ทั้งสองครับ
เอาไปคนเดียวเลยเหรอเป๊ปซี่นี่
หนาด้วยหนาทั้งสองอีก
ลูกคลอดมาน่าจะกิ้งได้เลยนะครับ
โอ้ย เป็นที่รักลูกของผม น่ารักนะ
<laughs>
โอ้เสน่ห์สาวใหญ่ เอาสาววัยรุ่นนี่ลีลา ซ้ายบิด
เฮ้ย
สาวใหญ่นี่รู้งาน
ไปไป
เออ
ไปแล้ว
แบบไหนนี่ เออระวังมือระวังมือกัน
ทำซื่อลีลา เชื่อลีลา
นี่ครับ เจ๊ไปจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยโอ้แบบไหนนี่ เจ๊จะไปไหน
คู่แห่งปีเลย คนสบายตัวก็จะเป็นฝั่งเป๊ปซี่แหละมั้ง
ส่งท้ายปี เก่า
ท้ายปีของสะสม
ต้อนรับปีใหม่เลย
อ้วนเก่งนั่นแหละ
พูดตัวใหญ่แท้
เขาขันบอกเปิดจ็อบนะฮะจะรับอีกเชือกหนึ่ง สองเชือกครับว่าปีนี้เอาสองเชือก ครับแล้วก็ลองมึง
ฮะ จับฉลากอะไรยี่ไหม
ไปแล้วเราจะเอาบัวงามไปส่งบ้านนะ
จับฉลากเข้าโครงการไงจับฉลากเข้าโครงการไง
โอ้ จับอยู่บ่ไหมให้เข้าเลย
มันต้องจับฉลาก
ไม่ต้องจับเข้าเลย
บัวงามกระบาลบ่
จะไหนถ่ายคลิปแล้วกันทีอีกจัก2 นาทีกัน
ใครนี่บอก
เอาอีก2 นาที โอ้เจ๊ไพ ตัวใหญ่ดีวะ เท่าเป๊ปซี่ไหมนี่นั่น
ลงแค่เยอะกว่า
ฮะ
หุ่นใส่กับใส่เดียวกันแหละ
ไซส์เดียวกันเลย
หัวใหญ่
เป๊ปซี่ชอบแบบนี้ป่ะแตงโมมันตัวเล็กเขาอะ
ถอยไปถอยไป
เนี่ยได้แหละ
ถอยเลยถอย
ครับข้อความชอบอวบๆเป๊ปซี่ก็เลยชอบด้วย <laughs>
เหยียบตัวใหญ่ๆ
สามดอกก็บอก
เราปัญญาไม่บุญละแล้วไงไปโดไม่บุญละแล้วพอจะเออ
เออเนาะ
แต่มือโดนก็อ่อนคุณเนาะ อ่อนมาขึ้น
คือว่ามุดมือดวงของบุญ
อ่อนมาซ้อนเนาะ
ผมลีลาเอ้ยถ้าออก
วัวลีลามันจะไม่แต่เวลาไปเด้อ แต่เวลาไปเนี่ย ยิ่งเป็น
ต่อไปก็เอาแตงโมก็ได้แตงโมเนาะ
เวลามันไม่ขึ้นมันขึ้นเลย
แตงโมนะแตงโมทับบุกเราไว้แตงโม
อยากได้เป๊ปซี่เนาะ
แตงโมซ้ำแล้วซ้ำอีก
ไม่เขามาเดี๋ยวถ้าไปอีก2 เดือนคลอดมาทำยังไง
นะครับแม่ๆก็ สำหรับคลิปนี้นะครับแม่ๆผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผมจะเอาน้องบัวงามกลับบ้านนะครับแม่ๆครับสำหรับไลฟ์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ